มามาพี่น้องสบายดีเด้อ กินข้าวเด้อ ข้าวนำกันเด้อจ้า คั่วกะปู คั่วทอดนะ ผัดผัก ทอดปลาทู แจ่วมะกอก มาแซ่บๆ นำกัน
สบายดีพี่น้อง ยามเช้า เอา
ยามเช้า กินข้าวยามเช้า
มีทอดกะปู ผัดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย กะแจ่วมะกอก ทอดปลาทูนำ เอา เอฟซี ที่ฮักทุกคนเนาะ ทั้งไทยและลาว ต่างประเทศ เอา เจอพี่หล้ากับแม่หมอนเหมือนเดิมนะจ้า
เอา เห่าอีหยังเด้
เห่า เห่าแมว
เออ เห่าแมวแม่นความ
เนาะ ไผสิเบิ่งค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็มาเห่าแมวเลย เมื่อคืนนี่ก็ได้
ความจริงก็จังนั้นมันเห่าดีเด้ มันเห่าเก่งอีกจิหล่อค่ะ แล้วก็เก่งอีก ไปชมกับตัวน้อย
ทานก็เห่าเพื่อน <laughs> สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อ กินง่ายๆ เนาะพี่น้อง
ง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นอนง่ายๆ
ง่ายๆ กินแล้วก็มีแฮง คนเฮาน่ะ กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก มีทางไปก็ไป บ่มีทางไปก็อยู่ ไปสิออกไปหาล่ากะปูกับนางหล้ามื้อนี้ <laughs> หาล่ากะปูมาป่น ป่นกะปูลวกผัก แซ่บ จักแมวไผตัวบักใหญ่
ไอ้มนต์ไผ
แมวมนต์นะ โอ้โห แมวมาทั่วที่ แมวมาแต่ในบ้าน
มันหิว มันหิวแล้วไป แล้วเจ้าเกลือดีมันบ่ไปใส่ดอก ว่าคุณประเภทสัตว์เนี่ยพี่น้องเอ้ย
แมวป่าก็มี มาหากินไก่
โอ้ กินอยู่นาเถอะ เอาบักเตี้ยเผาไฟเข้าไป มันไม่รักนี่อยู่แจ้งแท้ ได้เครื่องเทียงแท้ ยังเห็นมันอยู่ ไก่น่ะเต็มคอกของตะแหล่น่ะบ่เอา ไปเอากินข้าวกุดน่ะ คือมันไปบ่ไปค่ะ มันเขี่ย มันก็เขี่ยกินเบิ่งเดียว ตีนมันกุดเบิด มันถือไฟ มันเข้าเตาไฟ รอดตาย <laughs> แล้วมันแมวมันยังอยากมากินมัน เอาไปกินเฉย มันก็หยอกเล่นกับหมา เป็นหมูงาแล้ว เขาไล่ไก่ เขาไล่หยอกได้ จังโตนะ ได้นาฮะ มันบ่ได้กัดได้ หยอกกัน หอมกัน จูบปากใส่กัน
กับไก่นะ
กินข้าว กินข้าวแข่งกันนะ ไก่กินนำบ่ได้
ไก่แล้วบ่เนี่ยนะ นางดำเพิ่นเนี่ย
บ่ไล่ได้
กัดอีหลีแล้วกัดคอ
เพราะว่า
แกงอีหลีแหละ กัดคอแล้วก็แกง จิกหยอก จังซี่ สิบ่ให้อยากหายเฮ็ดได้
หยอกได้ทางพระองค์ค่ะ
จนเหงากัดเป็ดน้อยเมื่อวานนี่
คันแข้ว
จนย่างจะเจ็บ เจ็บขาเลย
เขาก็คันแข้วกัน แต่เขาหยอก หยอกเป็นคือหมู่ค่ะ เอ้า ไก่กินข้าวเขาก็บ่ไล่ เนี่ยหมู่มัน ไม่ให้กินนำ นะฮะ กินแข่งกันได้ มันกินแข่งด้วย ยังได้เพิ่นสิไปทันไก่ ไก่แม่นอยู่ มันว่าปากกระทบแล้วมันกินจนเต็มปากไก่นะ มันย่านบ่ทันไก่นะ ทันหมาฮะ <laughs> มันเป็นยังไง ทันไก่ เวลามันสิกอดนะ โอ้ย ใจหัวใคร ว่าสิรอ เออ เก่งเลยจิหล่อค่ะ
ใส่ชื่อหมากับจิหล่อพี่น้อง
มันเก่งเลยพี่น้อง แม่มันบอกปลาซิว
ใส่ชื่อหมาจิหล่อปลาซิว
น้องเมย์เพิ่นมักกินปลาซิวกับจิหล่อเฮ้ย
ดุกดิกมักกินปลาซิวกับจิหล่อบ่
กินคุกเจอกับข้าวให้มัน จี้มัน
นางดุกดิกมักกินปลาซิวกับจิหล่อ ได้ลูกออกมาใส่จิหล่อปลาซิว
กับตั๊กแตน
ได้อยากรู้เนาะ
มันจะใส่ตั๊กแตนคือพวกมีอันพวกตัวดำสองตัวนะ มันกินสามชนิด มักจะได้ ไปลัดแต่ 6 โมงเช้าพู้น ยังบ่ทันปังโป้ง ลัดปลาซิวนั่น แล้วฝนตกฝนรินนะ ปากหนาวอยู่ แบบสากก่อนพระเจ้าเนาะว่ะ พอได้ลูกมาพอคือบ่ฮู้จักความนี่ได้แม่
เป็นจั่งใด
อยากให้ลูก
อยากให้ลูก
อาหารนี่ อาหารแซ่บๆ เนี่ย อยากให้ลูกกินนำ ลูกก็อยากให้แม่กินนำ เวลากินข้าวนะ ไปกินพร้อมกับแม่
เออ
ถ้าแม่บ่กินเขาก็บ่กิน
เออ
แนมหาแม่แล้ว ให้แม่มากินนำ
แม่ขี้ถี่ลูก
เออค่ะ
หมาก็เป็นอันนั้นเนาะ
แพงก็ได้แพงแม่ มันหอมแม่มัน แม่เวลาแม่มันกินข้าวมันหอมปลาซิวนะ หอมกว่าจิหล่อค่ะ หอมแม่ค่ะ หอมแม่ทุกหลาน้ำค่ะ ทุกหลาน้ำ <laughs> หอมเป็นยังไงวะ เขาให้ มันจะกลัวมันยังไง ให้เพิ่นขึ้นไปนอนบนตู้แล้วซื้อผ้าหยอดเด้อ ซื้อไปแส่เด้อ จะขึ้นไปนอนไปนอนโลดบ่นอนค่ะ ขึ้นไปนอนปอแปะไป ขึ้นไปนอนก็ต้องตุ้มผ้าห่มให้ช่วยไปนอนค่ะ ตุ้มเสื้อผ้าเพิ่น เสื้อผ้าคนอื่นก็บ่เอาไว้ ดมเบิ่งบ่เหม็นค่ะ ก็บ่นอนเอง เอามาไปซักให้ค่ะ พอผมนวมเพิ่นเด้จื้อยังผมนวมเพิ่นน่ะพ่อเพิ่นเป็นมักเอาไปจีกอันเช็ดกระแลก <laughs> วัดไปวัดไป เขาก็มานอนนั่นน่ะมันเย็นเนาะยามหนาว ไปนอนเตียงขับ
อากาศเย็นเลยพี่น้องอากาศพอดีพอดีบ่ร้อนบ่หนาว พอดีม่วน นอนกลางคืนก็พอดีม่วน
พอดีกินมาแม่พอ
แซ่บอยู่ ข่อยลืมหุงข้าว บ่ได้หุงข้าวเจ้ากินกับ
ไปขัวผักก่อน
มื้อแลงผัดผักรวมมิตรให้ข่อยกินเด้อ
แล้วก็จึงหุงข้าว
มื้อแลงหุงข้าว
อืม
ใส่น้ำตาลจักหน่อย
อืม
ผัดนะแซ่บ ให้รสดี ข่อยว่าข่อยสิลวกหมี่กินยามกลางคืนผัด
ไม่ มันเหลือง
บัดมีหมี่บัดมีผักบุ้งแล้วพอบ่อยากได้บัดนี้
<laughs> ก็จะนั่นนั่นแหละ
บัดมื้อบ่ซื้อหมี่มาหิวข้าวหิวข้าวมื้อน่ะหิวข้าว
อืม
คือจะไปซื้อหมี่ไปร้านค้าไปว่าคือว่าเด้อคือว่านั่นแหละ บ่กล้าย่างออกไปย้านแน่ อดเอามื้อน่ะหิวข้าวกลางคืน
อืม
เฮ็ดได้ไดจ้ะว่าสิไปซื้อหมี่มาลวก เบิ่งซื้อหมี่มาไว้ก็ได้บัดนี้ซื้อหมี่มาไว้ได้บัดนี้
บ่กินจะมีนั่งจับลาบอยู่ <laughs> มันจะเรื่องป่า
ผักบุ้งก็ซื้อมาเมี่ยน ผัดบ่อยากได้บัดนี้บัดมีแล้วผัดโอ้ยทนนี่จังบ่มักดีดีเนาะว่ะ
มันบ่มีผู้ใดชวนกินแม่มันเลยเป็นอันนั้น
โอ้
ผู้อยู่ผู้เดียว อืมน่ะ หน่อยอยู่มันมักไหม เรื่องอีนุ่ย
คุยกับ FC โอ้ยเจ้าอย่าออกไปเด้อว่ะดึกแต่เจ้าจะไปได้ย่านเราอ่ะ
อืม
แม่หมอนเจ้าอย่าออกไปเด้อว่ะ
อยู่นี่แหละมาคือก้าวลาย
เลยบ่ไปบ่ไปดอกว่ะ
นั่นก็คือมาให้มันแบบจะเป็น
กลางคืนน่ะมื้ออยากเขาก็อยากแล้วมื้อบ่อยากบ่อยาก
ประมาณแหละ กับหนึ่งมาจะหากินข้าวตรงเวลาค่ะ แบบเลิกเลยยะ
แม่นคือเขากินข้าวแต่เช้าสิแล้วนะ
อืม อืม
ข้าวเที่ยงข่อยสิบ่กินนี่
อืม
มื้อแลงมาข่อยอยากแล้วได้บาด
อืม
หิวแล้ว3 โมงแลง4 โมงแลงอยากข้าวแล้วบาด เป็นอย่างนั้น
อืม คือ ได้อยู่กิน ทิวน่ะมันหุ่งเลยทิวค่ะ บ่ดื้อได้ แพ้เขาจิโร่เลยทิวอ่ะ
อืม
อืม
ถือกินมันก็ถืออยู่ ผักแล้วก็พี่อัน
เจ้าชื่ออะไรล่ะแม่
ข่อยมัก น้องมนต์น้องไห
เออ อืมหายพก นะฮะ
ก็เลยเอา แล้วซื้อหลายก็เลยเอาน้ำลาวอันหนึ่งมา
โอ้ มันไปรถตัดชื่อหลาย
แล้วซื้อเป็นอันนั้นรถ เป็นโลแม่น
เจ้า
มันกระปูนี่ก็ได้
แล้วก้นกับปูบ่ได้เลยสาวแอฮะ เอาบ่เห็นหู แต่ตัวที่เราเลือกของ ตัวนั้น ตัวมันตื่นแล้วเราได้
คนกระปูมาได้ทำนั่นแหละได้ทำนี่น้อยเดียว
เราบ่เห็นหู
ข้อยก็ซื้อให้เพิ่นซะ10,000เพิ่นซื้อตลาด10,000หลายกว่านี้
คือแผ่นเต็มคู่
อีต้น
เต็มคู่นอนหรอ
อีต้นก็เลยซื้อให้
ได้ตื้นๆแล้ว
คือบ่เห็นลูกสาวเลยเด่น
นั่นมาไปเก็บผักขี้เหล็กให้ป้า เก็บผักขี้เหล็กเก็บไปผักขี้เหล็ก
จะไปภาคีเล็ก
เขาจะเอามือมางอกวะ
จะไปเมืองนอกบ่ เก็บแล้วก็ต้มตากแดด
บ่เขาลวกเอาหรือตากแดด
เออลวกเอามาที่เป็นหมัดเป็นหมัดน่ะนะ เอามาเห็ดเป็นหมัดแล้วลวกลวกเอาเราไปตากวะนี่
เออลวกเอาแบบคือลวกกระเดาค่ะ
ดีกว่า เขาอยากกินข้าวต้มมาไหม
แบบนั้นแล้ว เลิกเลิกเขาก็ให้แบบนั้นแหละส่งไปเช้าคน ทางมืองอกเลย
บ่เฮ็ดคือจะเห็ดต้มเนี่ยเป็นปั่นเป็นปั่นบ่เอาไป
เอามันขึ้นออกแบบนั้น เขาลวกแบบคือผักกระเดาค่ะเลยแม่
มันแม่นยั่งอยู่บ่หั่นบ่แม่นบ่ผักขี้เหล็กหั่นอันนั้นนะ
นะคะ
บ่ได้เฮ็ดกินจักเทื่อ
เห็ดบดเห็ดขาว
มันหึงแล้วมันก็อ่อมนอนกินก็แซ่บ เห็ดบดแห้ง
ซอยจากแดด
เห็ดบดมาซอยตากแดด
จงเอาพุ่นกดกิโลกิโลหางมันหน่อยหางมันแดง ตัวแม่มันก็เอาตัวไข่ก็เอา
ค่าผากมันละแพงจ้ะ
เป็นเงิน <laughs> บ่ปากอยู่
ค่าผากเป็นล้านค่าผากไปเมืองนอกนะ
นั่นแหละ
ทำซื้อกินโทษกิเด็กกระโดด ใครไปซื้อกินแพงปานนั้น
มันก็แพงนะ
ค่าผากไปเมืองนอกยังมาแพงกระเดกกระโดด
แค่เครื่องคองที่คนบ่ได้ไปนำนี่มีแต่
โลละล้านเดี๋ยวนี้เขาคิดเป็นกิโลโลละล้าน ค่าของนะเท่าไหร่เป็นโล เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวบาย
บายนะ ขนาดนั้นพุ่นนะแม่
โอ้ยโลละล้านเดี๋ยวนี้ โลละล้านล้านไป
โอ้ย
ยังอะโลละ
มันก็บ่ส่งให้
ฝากของไปเมืองนอก
<laughs> มันก็บ่ส่งให้แล้วก็แบบนี้ค่ะ อยากก็อดเอาเด้อ